พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน ระลึกถึงดวงหทัยนิรมลของพระนางมารีพรหมจารี บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่ 61 ข้อ 10 ถึง 11 ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในองค์พระผู้เป็นเจ้า วิญญาณของข้าพเจ้าจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ประทานความรอดพ้นแก่ข้าพเจ้า เป็นเสมือนอาภรณ์ที่ทรงสวมให้ ประทานความชอบธรรมให้ข้าพเจ้าเป็นเสมือนเสื้อคลุม ข้าพเจ้าเป็นเหมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะอย่างงดงาม เหมือนเจ้าสาวประดับตนด้วยเพชรนิลจินดา เพราะแผ่นดินบังเกิดพืชผล และสวนทำให้เมล็ดพืชงอกขึ้นฉันใด องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงบันดาลให้เกิดความชอบธรรม และการสรรเสริญต่อหน้านานาชาติฉันนั้น บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ 2 ข้อ 41 ถึง 51 โยเซฟพร้อมกับพระมารดาของพระเยซูเจ้าเคยขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปัสกาทุกปี เมื่อพระองค์มีพระชนมายุ 12 พรรษา โยเซฟพร้อมกับพระมารดาก็ขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็มตามธรรมเนียมของเทศกาลนั้น เมื่อวันฉลองสิ้นสุดลง ทุกคนก็เดินทางกลับ แต่พระเยซูเจ้ายังประทับอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มโดยที่บิดามารดาไม่รู้ เพราะคิดว่าพระองค์ทรงอยู่ในหมู่ผู้ร่วมเดินทาง เมื่อเดินทางไปได้1 วันแล้ว โยเซฟพร้อมกับพระนางมารีตามหาพระองค์ในหมู่ญาติและคนรู้จัก เมื่อไม่พบจึงกลับไปกรุงเยรูซาเล็มเพื่อตามหาพระองค์ที่นั่น ในวันที่3โยเซฟพร้อมกับพระนางมารีพบพระองค์ในพระวิหาร ประทับนั่งอยู่ในหมู่อาจารย์ ทรงฟังและทรงไต่ถามพวกเขา ทุกคนที่ได้ฟังพระองค์ต่างประหลาดใจในพระปรีชาที่ทรงแสดงในการตอบคำถาม เมื่อโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีเห็นพระองค์ก็รู้สึกแปลกใจ พระมารดาจึงตรัสถามพระองค์ว่า ลูกเอ๋ย ทำไมจึงทำกับเราเช่นนี้ ดูสิ พ่อกับแม่ต้องกังวลใจตามหาลูก พระองค์ตรัสตอบว่า พ่อกับแม่ตามหาลูกทำไม พ่อแม่ไม่รู้หรือว่าลูกต้องอยู่ในบ้านของพระบิดาของลูก โยเซฟพร้อมกับพระนางมารีไม่เข้าใจที่พระองค์ตรัส พระเยซูเจ้าเสด็จกลับไปที่เมืองนาซาเรตกับบิดามารดาและเชื่อฟังท่านทั้งสอง พระมารดาทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในพระทัย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับพระวรสารที่เราได้ฟังในวันนี้ เป็นตอนสุดท้ายของชีวิตปฐมวัยของพระเยซูเจ้า ซึ่งนักบุญลูกานำเสนอไว้ในบทที่2ผู้ชายชาวยิวทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วจะต้องขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มปีละ3 ครั้ง ครั้งที่1เพื่อฉลองปัสกา ครั้งที่2ฉลองวันเปนเตกอสเต และครั้งที่3ฉลองเทศกาลอยู่เพิง โยเซฟผู้เป็นชายที่เป็นผู้ใหญ่ต้องขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็มทุกปีตามที่กฎหมายกำหนด ส่วนสตรีนั้นจะขึ้นไปเมื่อหรือไม่ก็ได้ แต่แม่พระก็ไปพร้อมกับนักบุญโยเซฟ ในครั้งนี้ทั้งสองได้พาพระกุมารไปด้วย เนื่องจากทรงมีอายุครบ 12 ปีแล้ว ทุกวันนี้คนที่ไปแสวงบุญที่เยรูซาเล็มและไปที่กำแพงน้ำตา หรือกำแพงวิหารทางด้านตะวันตก บางครั้งก็จะพบชาวยิวที่นำบุตรชายที่มีอายุครบ 12 ปี มาทำพิธีที่เขาเรียกว่าบามิชวา ซึ่งเป็นฉลองใหญ่ มีการแห่และให้เด็กได้สัมผัสกับพระคัมภีร์ที่ม้วนอยู่ในที่เก็บ มีการร้องเพลง เป็นพิธีต้อนรับเด็กสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ตั้งแต่นี้ต่อไปเขาถือว่าเด็กเหล่านี้เป็นผู้ใหญ่แล้ว ดังนั้นจะต้องปฏิบัติตามกฎบัญญัติของโมเสส เช่นเดียวกับที่ผู้ใหญ่ทุกคนต้องปฏิบัติ พระกุมารเยซูที่เราฟังอ่านเรื่องราวของพระองค์ในวันนี้ ก็ไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อประกอบพิธีนี้ พระองค์มีพระชนมายุ 12 ปีถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว ระยะทางจากนาซาเรตถึงกรุงเยรูซาเล็มมีความยาวประมาณ 80 ไมล์ สมัยนั้นต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 วัน พวกเขาเดินไปด้วยกันเป็นกองคาราวาน ชายหญิงแยกกันเดิน ผู้ชายจะต้องทำหน้าที่เป็นกาดคอยดูแลพวกพ้องของตน เพราะโจรผู้ร้ายชุกชุม ส่วนบรรดาเด็กๆก็วิ่งเล่นไปมาตามใจอิสระในตอนกลางวัน พอตกเย็นพวกเขาก็จะมาพบกับพ่อแม่ มาอยู่ด้วยกัน มาเดินด้วยกัน หลังจากทำพิธีที่กรุงเยรูซาเล็มแล้ว พวกเขาก็เดินทางกลับ เมื่อเดินมาได้1วัน แม่พระกับนักบุญโยเซฟสังเกตว่าพระกุมารหายไปจึงรีบออกตามหาตามหมู่ญาติ เพราะเข้าใจว่าเด็กๆคงวิ่งเล่นไปมา แต่หาไม่พบ ท่านทั้งสองจึงย้อนกลับไปที่พระวิหารอีกครั้งหนึ่ง ตัวบทของนักบุญลูกาเล่าว่าในวันที่3โยเซฟพร้อมกับพระนางมารีพบพระองค์ในพระวิหารประทับอยู่ในหมู่อาจารย์ ทรงฟังและทรงไต่ถามพวกเขา ทุกคนที่ได้ฟังพระองค์ต่างประหลาดใจในพระปรีชาที่ทรงแสดงในการตอบคำถาม เมื่อโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีเห็นพระองค์ก็รู้สึกแปลกใจ พระมารดาจึงตรัสถามพระองค์ว่าลูกเอ๋ยทำไมจึงทำกับเราเช่นนี้ ดูสิพ่อกับแม่ต้องกังวลใจตามหาลูก เป็นที่น่าสังเกตว่าในการตามหาพระกุมาร แต่เมื่อพบแล้วโยเซฟไม่ได้พูดอะไรเลย อันที่จริงผู้เป็นบิดามีหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ การสอนลูกให้รู้จักพระธรรมบัญญัติที่โมเสสได้นำมามอบให้ แต่ตอนนี้เป็นแม่พระที่พูด ลูกเอ๋ยทำไมทำกับเราเช่นนี้ พ่อกับแม่เป็นทุกข์เที่ยวตามหาลูกอยู่ แม่พระให้เกียรตินบุญโยเซฟโดยพูดว่าพ่อกับแม่ไม่ได้พูดว่าแม่กับพ่อ พระเยซูเจ้าทรงตอบว่า พ่อกับแม่ตามหาลูกทำไม พ่อแม่ไม่รู้หรือว่าลูกต้องอยู่ในบ้านของพระบิดาของลูก พระเยซูคล้ายกับจะตรัสกับท่านทั้งสองว่า พ่อกับแม่ตามหาลูกทำไม ลูกอายุ12 ปีแล้ว ได้ทำพิธีเลื่อนขั้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว พ่อกับแม่ไม่ต้องวิตกกังวล แต่แม่พระกับนบุญโยเซฟเป็นพ่อแม่เลี้ยงดูพระเยซูเจ้ามาตั้งแต่เกิด ก็ย่อมมีความเป็นห่วงเป็นใยเป็นธรรมดา นี่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยสภาพแท้จริงของพระองค์ ว่าพระองค์เป็นใคร ใครคือบิดาแท้จริงของพระองค์ พึงสังเกตว่าในขณะที่พระองค์ทรงตรัสอยู่นี้ พระองค์ทรงประทับอยู่ในพระวิหาร ทรงอยู่ท่ามกลางบรรดานักปราชญ์ ฉะนั้นการเปิดเผยของพระองค์ในขณะนั้นก็เป็นการเปิดเผยให้บรรดานักปราชญ์เหล่านั้นได้ทราบด้วย เป็นการเปิดเผยที่มีความหมายว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยา ความเฉลียวฉลาดที่บรรดาธรรมจารย์เหล่านั้นได้พบในตัวของพระองค์ทำให้พวกเขาอดประหลาดใจไม่ได้ว่า บิดาของเด็กคนนี้คงได้สอนลูกมาอย่างดีเพราะลูกมีความเฉลียวฉลาดในการโต้ตอบและในการสนทนา แต่ที่สำคัญก็คือมีความรู้พระคัมภีร์อย่างดี พ่อแม่ไม่รู้หรือว่าลูกต้องอยู่ในบ้านของพระบิดาของลูก ข้อความนี้บ่งบอกถึงที่มาและพันธกิจชัดเจนของพระเยซูเจ้าบนโลกนี้ พระองค์มาเพื่อทำตามพระประสงค์ของพระบิดาของพระองค์ อันได้แก่พระบิดาเจ้าสวรรค์ และนี่ก็เป็นพันธกิจหนึ่งเดียวของพระองค์บนโลกนี้นั่นคือทำตามพระประสงค์ของพระบิดาเจ้า โยเซฟกับมารีไม่เข้าใจสิ่งที่พระองค์ตรัสแต่ก็ไม่ได้ซักถาม ตัวบทของลูกาเล่าต่อไปว่า พระเยซูเจ้าเสด็จกลับไปที่เมืองนาซาเรตกับบิดามารดาและเชื่อฟังท่านทั้งสอง พระมารดาทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในพระทัย ชีวิตของพระแม่ที่อยู่กับพระกุมารคงมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พระแม่ไม่เข้าใจทันทีแต่พระนางทรงเก็บเรื่องราวต่างๆไว้ในใจและไตร่ตรองอยู่ตลอดเวลา นี่คือท่าทีที่พระแม่ทรงมีกล่าวคือเป็นบุคคลที่ไตร่ตรองพระวาจาของพระเจ้า แม่พระเป็นแบบอย่างของผู้ที่ฟังพระวาจาของพระเจ้า ในฐานะที่พระแม่ทรงเป็นชาวยิวคนหนึ่งพระแม่ก็อ่านและศึกษาพระธรรมบัญญัติของโมเสสเหมือนชาวยิวทุกคน และพระแม่ก็รำพึงข้อความในพระคัมภีร์นั้น จนกระทั่งเมื่อทูตสวรรค์มาแจ้งข่าวแด่พระนางว่า ถึงเวลาแล้วที่พระเจ้าจะเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์และจะเสด็จผ่านมาทางพระแม่ เมื่อพระนางได้อ่านคำทำนายของบรรดาประกาศก อ่านชีวิตของพระนางแม่พระมีข้อสงสัยว่าจะเป็นไปได้อย่างไร และเมื่อทูตสวรรค์ได้ไขข้อข้องใจแล้วแม่พระก็ตอบรับ ขอให้เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงต้องการ ดังนั้นเมื่อพระแม่อ่านพระวาจาของพระเจ้าแล้วพระนางก็ได้ไตร่ตรองสภาพชีวิตของตนแล้วยอมรับ บางอย่างไม่เข้าใจก็ถามและเมื่อไม่สามารถถามใครได้พระนางก็นำพระวาจานั้นมาไตร่ตรองและครุ่นคิดตลอดเวลาในชีวิตของพระแม่ แบบอย่างของแม่พระต้องเป็นแบบอย่างในการเจริญชีวิตของเราในการฟังและไตร่ตรองพระวาจาของพระเจ้า ทำให้พระวาจาเป็นชีวิตและพระวาจานั้นจะต้องเป็นแรงบันดาลใจให้เรารับใช้เพื่อนพี่น้องของเราต่อไป ขอพระวาจาที่เราได้ฟังในวันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ปฏิบัติตามแบบอย่างของพระแม่ด้วยเถิด ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน